หนุ่มเขมรตาสว่างออกมาพูดประณามตระกูลฮุนว่าประเทศไทยเนี่ย เขาไม่ได้เกลียดคนเขมรนะครับ เขาเกลียดตระกูลฮุนนะครับ ถ้ารักสันติภาพตระกูลฮุนต้องหลบไปซะ เดี๋ยวบ่าวยอดจะให้ทุกคนฟังคลิปกันครับ
បានសន្តិភាព បើចង់រស់នៅសុខសាន្ត នាំគ្នាដកត្រកូលហ៊ុនចេញទៅ ព្រោះថៃមិនបានស្អប់បងប្អូនទេ ថៃគឺស្អប់ហ៊ុនសែន។ បើចង់បានសន្តិភាព បើចង់រស់នៅសុខសាន្ត នាំគ្នាដកត្រកូលហ៊ុនចេញទៅ ព្រោះថៃមិនបានស្អប់បង
โอ้โห นะครับ หลังจากที่ได้ฟังคลิปไปนะครับท่านผู้ชม ก็ชัดเจนครับนะ ว่าหนุ่มเขมรคนนี้เขากับตาสว่างขึ้นท่านผู้ชมนะ คนไทยนะครับ บ่าวยอดพูดตามตรงว่าคนเขมรเขาไม่เคยเกลียด แต่ทำไมเขาถึงไม่ชอบ ปัจจุบันนี้คือไม่ชอบเขมรมากขึ้น เพราะไอ้อินฟลูบอย เพราะบักทองกับเมียนะครับ แล้วก็อินฟลูหลายๆ ตัว เพราะพระเขมร นั่นแหละครับ เขมรเหล่านี้ปกป้องฮุนเซนนะครับ สิ่งที่คนไทยไม่ชอบมากๆ นั่นคือตระกูลฮุนเซน หรือว่าผู้นำฮุนมาเน็ต ฮุนเซน ฮุนมานีเนี่ย พวกตระกูลฮุนฮุนเนี่ย คนไทยเขาไม่ชอบนะครับ แล้วพอทีนี้ทำไมถึงไม่ชอบคนเขมรไปด้วยนะครับ นี่แหละครับ ก็มีบอย แล้วก็มีหลายๆ ตัวนะครับ ที่คลั่งไคล้ฮุนเซนเนี่ยแหละ เขาไม่ชอบตรงนี้นะครับ จุดริเริ่ม ประเทศไทยรักสันติภาพนะครับ ประเทศไทยรักสงบ ก็เพลงในบทเพลงชาติไทยเนี่ย เขาก็บ่งบอกอยู่แล้วว่าไทยนี่รักสงบนะครับ แต่ถึงรบไม่ขาด ทำไม เพราะมีนี่แหละครับ เพราะมีตระกูลฮุนนี่แหละ หนุ่มเขมรคนนี้นะครับ เดือดดาลนะครับ บอกว่าตระกูลฮุนนะครับ ถ้ารักสงบจริงนะครับ ควรที่จะหลบไปนะครับ ควรที่จะไม่มีปัญหานะครับ เพราะว่าประเทศไทยเองก็ไม่ได้อยากมีปัญหานะครับกับเขมร แต่ฮุนเซนนะครับ สั่งการนะครับนะ เชิญชวนให้คนเขมรเนี่ยมาคลั่งชาตินู่นนั่นนี่นะครับ แท้จริงแล้วแผนการทั้งหมดนะครับ เขาก็รู้กันอยู่ว่าจุดริเริ่มนะครับที่มีเรื่องราวนี้ขึ้นมา ก็เพราะตระกูลฮุนเซนที่อยากให้คะแนนค่านิยมนะครับของคนเขมรเนี่ยให้สมเด็จฮุนมาเน็ตเนี่ยครับ ให้ฮุนมาเน็ตเนี่ยนะ เจริญเติบโตในหน้าที่การงานนะครับ ให้คนรักคนชอบนะครับ คนแบบไหนครับ เขมรบอยไงครับนะ คนแบบนั้นเขมรบอยไงครับ ที่ชอบแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้คือคนเขมรนะครับ ตาสว่างนะ ไทยไม่ได้รังเกียจเขมรนะครับ แต่ไม่ชอบตระกูลฮุน เพราะฉะนั้นตระกูลฮุนก็ควรที่จะหลบไปนะครับ ไม่ควรที่จะมายุ่งนะครับกับประเทศไทย เพราะว่าประเทศไทยเนี่ยก็เหมือนพูดแหละครับ เขาก็รักสงบนะครับ แต่ทำไมถึงสู้ล่ะครับนะ ทำไมถึงเขาเรียกว่าทวงคืนล่ะครับ นี่แหละครับ ทวงคืนเนี่ยมันไม่แปลกนะครับ เพราะมันอยู่ในพื้นที่ 1 ต่อ 50,000 ของประเทศไทยนะครับ แล้วสิ่งที่สำคัญแล้วสิ่งที่ชัดเจนมากที่สุดนะ นั่นก็คือฮุนเซนนะครับ สั่งเริ่มหนังอย่างวันนี้นะครับ ก็มีเหตุการณ์ที่ทหารไทยนะครับ ได้รับผลกระทบจากหัวปีของเขมรนะครับ แต่บอกว่าเป็นอุบัติเหตุนะครับ แล้วใครเป็นคนริเริ่มก็คนเขมร แต่บางคนเขมรคือคลั่งไคล้ฮุนเซนมากเกินไปนะครับ ก็มองประเทศไทยนะครับ มองทหารไทยไม่ดีอย่างนู้นอย่างนี้นะครับ คือเขาเองก็ได้รับนะครับความรู้นะครับ ถ่ายทอดมารุ่นสู่รุ่นนะครับ ก็ได้แค่นี้นะครับ ไม่ได้รับสิ่งที่เป็นจริง ไม่ได้รับมูลความจริง รับแต่สิ่งที่ปลอมๆเหล่านี้ที่ฮุนเซนสร้างขึ้น ที่ผู้นำสร้างขึ้นนะครับ คือหนุ่มคนนี้ก็ตาสว่างพูดชัดเจนว่าให้ตระกูลฮุนเนี่ยหลบไปนะครับ ตระกูลฮุนนี่หลบไป ประเทศไทยนะครับ เป็นประเทศที่เขาเรียกว่าอ่อนน้อมถ่อมตนนะครับนะ ทหารไทยอ่อนน้อมถ่อมตนนะครับ แต่ไม่ได้อ่อนแอ แต่ทหารเขมรแข็งกระด้าง แต่ไม่ได้แข็งแกร่งนะครับ เนี่ย บ่าวยอดจะพูดอีกครั้งหนึ่งว่า ทหารไทยนะครับ เป็นทหารที่อ่อนน้อมถ่อมตนนะครับ แต่ไม่อ่อนแอ ส่วนทหารเขมรนะครับ เป็นทหารที่แข็งกระด้างนะครับ ทหารที่หยาบคาย แต่ไม่ได้แข็งแกร่งนะครับ แข็งกระด้างแบบไหน นี่แหละครับ พูดจายั่วยุ พูดจาประชดนะครับ แต่สิ่งที่กลับเอามาใช้นะครับ ในการสู้รบจริงๆนะครับ ไม่ได้เศษขี้เล็บของทหารไทยด้วยซ้ำนะครับ แพ้นะครับ ก็บอกว่าเป็นภาพ AI นะครับ พอหยุดยิง สถานการณ์ก็เป็นเรื่องจริง ไทยยึดได้จริงนะ นี่คือเป็นเรื่องจริง คือเขมรสร้างเรื่องตลอด สร้างภาพนะครับนะ สร้างภาพบอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนดี เป็นคนโดดเด่นแล้วนะครับ แต่ที่จริงนะครับ สิ่งเหล่านั้นน่ะมันไม่ได้เคยเกิดขึ้นเลยในเขมร คือคนเขมรเนี่ย พูดอีกอย่างหนึ่งคือเอาดีเข้าตัวนะครับ เอาชั่วให้คนอื่น อย่างภาพปฏิบัติการนะครับ หรือว่าภาพที่ทหารไทยยึดพื้นที่นู้นพื้นที่นี้ได้ เขมรเขาไม่เชื่อนะครับนะ เขาบอกว่าเป็นภาพ AI นู่นนั่นนี่ ประทานโทษครับ วันนี้นะครับ ที่บ้านหนองยาแก้วคุณก็ทำไมไม่มองว่าเป็นภาพ AI บ้างนะครับนะ ให้มองว่าเป็นภาพ AI บ้างนะครับ มันจะได้ไม่ เขาเรียกว่าจะได้ไม่เสียใจนะครับ มองว่าเป็นภาพ AI นั่นแหละนะ แต่ ถ้าไปดูจะเห็นว่าตู้คอนเทนเนอร์เนี่ย มันเป็นของจริงนะครับนะ ตู้คอนเทนเนอร์เนี่ย มันไม่ใช่ภาพ AI นะครับนะ มันเป็นของจริงนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับก็ได้เห็นนะครับ ได้ดูด้วยตานะครับ อย่างชัดเจนว่าสิ่งที่เห็น สิ่งที่ได้ดูนะครับ มันล้วนแต่เป็นความจริงนะครับ ล้วนแต่เป็น เขาเรียกว่าการกระทำของผู้ชนะนะครับ ซึ่งเขมรจะมองว่าประเทศไทยอย่างนู้นอย่างนี้อะไรก็แล้วแต่ แต่สุดท้ายเขมรก็ยังคือแพ้นะครับนะ ในการเสียดินแดน ณ ตรงนี้นะครับนะ เสียดินแดน ณ ตรงนี้ เมื่อก่อนเนี่ย บ่าวยอดคิดว่ายังไงเขมรก็ต้องได้คืน ยังไงเขมรก็ต้องได้กลับคืนไป ดินแดนตรงนี้ถ้าโลกดูครับนะ สหรัฐอเมริกานะครับ ถล่มเวเนซุเอลานะครับท่านผู้ชม เอาจับนายกรัฐมนตรีไป บ่าวยอดอยากให้เห็นฮุนเซนในสภาพแบบนั้นนะครับ กับตระกูลฮุนแบบนั้น ลองดูท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้ EP นี้ทุกคนคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์นะครับ เข้ามาพูดคุยกับบ่าวยอดได้ท่านผู้ชมนะครับ แรงงานลาว Channel นะครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ EP นี้ทุกคนคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์นะครับ เข้ามาพูดคุยกับบ่าวยอดได้ท่านผู้ชมนะ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงนะครับ อย่าเจ็บอย่าได้ อย่าไข้อย่าจนนะครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ EP นี้ สวัสดีครับ